ใหญ่ยาวยักษ์ครับสโลแกนครับ
เดี๋ยวนี้ต้องเติมยาวยักษ์ด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ครับ กลับมาครับพบกันนะครับสำหรับทางด้าน Danger ก่อนแล้วกันนะนำทีมโดยพี่แม็กซ์เนี่ยนะครับเบอร์3ครับผู้รักษาประตูครับแม่น้ำปิงครับ ผู้มาจากแดนเหนือครับแม่แกบ้านอยู่ริมแม่น้ำปิงฮะแม่เลยตั้งเป็นชื่อปิงฮะ มั่วเลยกูมั่ว
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็มีพี่รุจนะครับมาครับทางด้านหมูก็มาครับ หมูวันนี้ฟอร์มอาจจะออกทะเลนิดนึงครับเพราะว่าไม่มีพี่ตุ้ยมานะครับ แล้วก็ โอ้โหมีเปอร์หรือเปล่าครับผมดูนะฮะผมจำหน้าจะไม่คุ้นนะครับ ส่วนทางด้าน อามิตี้ขับครับ ผู้รักษาประตูวันนี้พี่ก๊อฟลงก่อนเลยนะฮะโอ้โห แล้วก็บนใหญ่ยาวนี่มาแล้วนะพี่กี้นี่ประการหลังนะครับ โอก็มาครับแอชลีโอนะฮะ ดูครับ ส่วนบิงก็มาหมายเลข4ครับแม่
วิ่ง182
บิงนะนั่นมันวงดนตรีนะฮะ
อ๋อ
11นี่คิวนะกองหน้านะตัวจี๊ดอีกตัวนึงฮะ รู้สึกจะพักไปนานเลยฮะอามิตี้เหมือนเราไม่เจอเกือบเดือนครับ วันนี้ก็ไม่ได้มี ผู้ดูแลทีมมาด้วยนะพี่ต้องนะ เอาครับ เป็นทางด้านอามิตี้ครับได้ทุ่มครับนี่อยู่ดิวิชั่น1นะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ แดนเจอร์ครับอันดับ6ครับมีอยู่10แต้มครับอามิตี้ขับอันดับ9เลยครับมี6แต้มแต่ว่าอามิตี้ขับเนี่ยแข่งน้อยครับเพียงแค่7นัดเท่านั้นเองครับ เหลืออีก2นัดครับมี6แต้มให้เก็บซึ่งถ้าเก็บเต็มครับ การันตีครับว่าจะไม่อยู่3อันดับท้ายตารางแน่นอนครับ เกมมาตรงนี้ได้ยิงไปไหนไม่รู้ครับบิง พยายามกดเต็มข้อเลยครับเป็นแดนเจอร์ครับทำเกมขึ้นมาไหลตรงนี้ให้กับหมูก็ลึกเกินไปครับไม่ได้ครับ ตันเตะขึ้นมา อันนี้ตั้งใจเตะหากองเชียร์นะที่ฝั่งตัวเองนะครับ น่าจะสนุกครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะแดดแรงครับอากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ แอชลีโอครับ เลี้ยงมาคนเดียวเลยครับโดนหมูพัวพันครับไปไม่ได้ก็คืนให้คิวครับ นี่ครับ ตั้งกันที่บิงครับโอ้โดนไล่เร็วเลยครับนั่นแหละฮะหลุดยิงยัดเลยลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ นี่เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับเป็นผู้รักษาประตูก็ได้ครับซ่อมหน้าต่างก็ได้ครับอ่างล้างหน้าครับโถส้วมครับทำได้หมดเลยครับ เสียทิ้งออกมาครับสำหรับทางด้านแดนเจอร์ครับ บอลอยู่ที่กลางสนามครับ หนึ่งจังหวะบิงเก็บบอลไว้ได้ครับเลี้ยงไปเองคนเดียวริมเส้นหลุดมาปลายมาตรงนี้ได้โหม่งไม่ได้ครับแม่ โอ้โหขึ้นโหม่งได้สวยเลยครับ เกือบจะเป็นฝ่ายนำไปก่อนครับ เร็ว มาแล้วนะฮะ สัญลักษณ์ของทีมครับ เป็นผู้ ฮาที่สุดของทีมด้วยครับ คิวครับ ไหลมาทางขวาให้บิงครับไม่ยังตามมาเก็บไม่ได้ครับ Danger FC ครับ ออกไปเลยครับได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาที่คิวครับ ถ้าวันนี้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งครับ <laughs> มาน้อยครับ ก็อยากจะฝากครับมันใกล้จะจบแล้วครับลีกของเรามันสั้นนิดเดียวครับ Danger ในนัดนี้ก็นัดสุดท้ายเลยครับถ้าชนะเนี่ย จะขึ้นเป็นอันดับ4เลยครับอันดับ3อันดับ5นะครับขึ้นมา1อันดับเท่านั้นครับประตูได้เสียนี่เสียเยอะครับ ส่วนอามิตี้คลับครับ ถ้าชนะวันนี้ก็จะขึ้นหนีเจสไอไป3คะแนนครับ อามิตี้นี่เหลือเยอะกว่าคนอื่นนะ9นัดเหลืออีก2นัดนะทางด้าน Danger นัดสุดท้ายนะฮะ ก็ถ้าจบก็เดี๋ยวคงจัดกันอีกฮะฤดูกาลหน้านี่แว่วๆมาว่ามี15ทีมเลยครับเพราะว่า เราจะขยายเวลานะครับรู้สึกว่าจะเตะกันทรหดถึง4ทุ่มเลยนะฮะ ผมก็คงจะพากไม่ไหวแล้วนะครับถ้ายาวขนาดนั้นนะน่าจะตายก่อนนะ <laughs> มาครับขึ้นเกมมาครับ จ่ายเข้ามาครับหมูครับยิงด้วยซ้ายครับแม่เข้ามือแม่น้ำปิงครับรับไว้ได้ครับ เจอทำเกมขึ้นมาบ้างครับ ฝากบอลไปครับที่รุดครับปั๊มกันอยู่ที่กลางสนาม จ่ายตัดไปทางขวาเบิ้ลเข้ามาก็ไม่อะไรครับแม่ ออกบอลเร็วเลยครับคิว บีบมาให้เอสดีโอครับ โอครับเลี้ยงตะลุยมาโดนหมูไปพัวพันครับแล้วก็ลูกฟาวได้ครับเป็นฟรีคิกของทางด้านอามิตี้ครับ บอลอยู่ที่กี้ครับ บิง เลี้ยงเข้ามาทางด้านขวาครับ <laughs> ไม่ผ่านครับแม่ 2-3 ด่านตรงนั้นครับ นอนเล่นนะอาจารย์ปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบครับโอ้ยิงลูกนี้เลยครับเข้ามือครับไม่ยากเกินไปครับ ออกบอลให้กับเอสดีโอครับ โอ้ หมูครับ คืนหลังมาอีกทีนึงครับ แดนเจอร์ FC ก็ รับในแดนตัวเองหมดเลยครับวันนี้ดูไม่ออกครับว่าใครเป็นฝ่ายได้เปรียบครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะทันกันนะ บิงครับ บิงตัดเข้ามาตรงนี้ก็ไม่ได้ครับแม่ออกไปเองครับ สำหรับสถานการณ์ดิวิชั่น1ตอนนี้ครับ BVP นี่นำโด่งเลยครับ เป็นจ่าฝูงครับและวันนี้ก็เอาตัวรอดไปได้ครับชนะหนอนน้อยไป6-5ครับพูดได้เลยว่า วันนี้ BVP เกือบเป๋ครับแต่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ <laughs> ส่วนอันดับ2ก็เป็นทาสแมวครับ ซึ่งทาสแมวเนี่ยแข่งน้อยกว่าและวันนี้ไม่ได้แข่ง ทาสแมว BVP เนี่ยน่าจะต้องเจอกันในนัดสุดท้ายครับเพราะ BVP เหลืออีกนัดเดียวครับซึ่งจะเจอกับทาสแมวนะครับแล้วทาสแมว BVP เนี่ยนัดสุดท้ายเนี่ยยัดตัดกันได้เลยครับใครชนะ ก็เอาแชมป์ไปเลยครับแต่ BVP น่าจะได้เปรียบไปเรื่องประตูได้เสียครับเพราะว่ายิงไปเยอะครับ หมูครับยิงลูกนี้ผูไม่ตรงขอบครับแม่ เตะขึ้นมาครับ สำหรับทางด้านแดนเจอร์ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ ไปที่บิงครับ บิงให้กับกี้ครับ วันนี้มาแต่อ้นนะโอ๊ตไม่มาโอ้โหรับติดมือเลยครับ <laughs> ผู้รักษาประตูมือกาวครับเจ้าแม่น้ำปิงผมเนี่ยนะยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ เป็นเจ้าหมูฮะโอ้โห นี่เป็นตัวทีเด็ด ของทีมเลยฮะ นำไปแล้วครับแดนเจอร์ FC ครับ นาทีที่ 8ครับครึ่งเวลาแรกครับแบบเวลาเหลือเยอะเลยครับก็อย่าลืมนะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลครับเรามีที่ข้างสนามครับในกรณีที่มีการบาดเจ็บครับการปะทะครับสามารถยืมไปใช้ได้ครับก็มาคืนด้วยนะครับแค่นั้นพอครับ นำแล้วครับสำหรับทางด้านอาร์มิตี้ครับทางด้านแดนเจอร์นะครับขอโทษครับ ทางด้านซ้ายครับ SEO ครับ กี้ครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงขอบครับแม่ เกมขึ้นมาครับแดนเจอร์ครับ โอ้โหมาที่หมูอีกแล้วครับคนเดียวยิงลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ อย่าปล่อยให้เล่นง่ายครับตัวนี้ฮะ มีความเร็วครับส่งสัญญาณครับขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอามาแล้วครับนี่ฮะเพชรฆาตทางเรียบครับ ได้หมดครับทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ เจ้าอ้นครับ ลงมาแล้วครับ อ้น Evolution นะฮะแหมชื่อเฟซแกนะครับ จ่ายมาแอชลีโอครับ โอ เลี้ยงหนึ่งหนีก็ไม่ผ่านหมูครับแม่ลงมาช่วยเกมรับได้ครับ ได้ทุ่มกับแดนเจอร์ครับ ทุ่มเข้ามา แต่บอกจะเอาฟาวครับ สวัสดีครับพี่ต้อง แดนเจอร์ครับทุ่มเข้ามาครับบอลที่นุชครับ นุชยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ เป็นลูกตั้งเตะครับของอาร์มิตี้ขับครับ หมูครับเปลี่ยนฝั่งครับ ไปให้กับทางด้านแอชลีโอครับ หมูอีกทีครับ เป็นเป้นะครับแหมผมดูผิดอีกแล้วนะแหมผมชอบจำสลับนะครับ ได้เตะมุมนะสำหรับทางด้านอาร์มิตี้ขับครับ ตามอีกหนึ่งตูมฮะ คิวครับ โยนมาลูกนี้ยังหม่งไปได้ครับแม่ลงมาช่วยกันได้ดีครับ
ฮัลโหล
อะไรครับ ผมกำลังเหงาเลยฮะทีมงานไปไหนหมดไม่รู้ฮะ
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ไปไหนหมดหายหมดเลยนะ
กระจายกันทำงานหมดแล้ว มาดูเกมกันดีกว่าพี่ติ๋
ไปหนักตรงนู้นหมดเลยนะ
ต่อแล้วออกมาทางขวาลูกนี้เก็บทันด้วยฮะ
เป้ครับ ขอบคุณมากครับ ผมกำลังเหงาฮะ
ผมไม่เตะตัดออกไปเลยฮะ อะไรพี่
เมื่อกี้พอกูพูดแล้วผมโง่ไงไม่รู้
เหงาเหรอ
เหงาเดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับ ได้ทุ่มครับ หลับแล้ว
เอาเปลี่ยนตัวก่อนนะ
แต่แดดมันแรงจริงนะวันนี้ นั่งตรงไหนก็มีแต่แดดนะ ผมนี่แก่แดดหมดเลยฮะ
อันนั้นพี่เป็นอยู่แล้วพี่
หรอ
ไม่เกี่ยวกับแดดนะ
ผมแก่แดดจริงฮะวันนี้ แดนเจอร์ครับทำเกมขึ้นมาครับ พยายามพิงครับตรงนี้เห็นเป็นเบาะเลยฮะพิงใหญ่เลยฮะ
ทำไมครับพี่
พิงฮะเป็นเบาะ
เอาแล้วแล้วสวนกลับมาพี่โอ๊ตแล้วเปิดลูกนี้จังหวะสุดท้ายไปโดนขาตัวเองออกนะ ทุ่มมาลูกนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะแดนเจอร์จี้เก็บได้ ส่งคืนหลังมาค่อยๆเล่นนะมาที่พี่โอ ยังได้อยู่เปิดเข้าในมา ได้ไหมแตะออกไปแล้วเปิดเข้ามาไม่ถึงพี่โอ๊ตนะแล้วจะสวนแล้วนะแดนเจอ
เลี้ยงมา
ไปก็ไม่ได้นะต้องกลับมาเล่นกันใหม่
พยายามแหวกทางแคบครับ ส่งตั้งคืนมาให้กับคิววงพลัวครับ
ได้เหรอพี่
ใช่เต้ครับ โอเต้ไปไม่ได้ครับคืนนั่นแหละครับทำอย่างนั้นนะง่ายๆครับ นำโดนแต่ต้องรีบนะครับเพราะว่าโดนนำอยู่ครับ
อ้าวอามิตี้โดนเหรอพี่
โดนเนี่ยตอนนี้เต้ไปเข้ามาตรงนี้ดีคืนอีกทีนึงไม่ได้ครับ
แล้วพิกกี้ลุยมาเองเลยได้ไหมเอาจ่ายไปไม่รู้กันนะ
ต้องโทรแจ้งกันก่อนนะแบบนี้
ต้องนัดกันตั้งแต่บ้านแล้วบอกพี่อ้นออกมารอปากซอยเลยฮะ
นั่นแหละครับต้องอย่างนั้นนะฮะ อ้น Evolution เนี่ยชื่อเฟซแกนะฮะ แกเข้าขากับศิริมิตรนะ
ใครครับพี่ซี
ศิริมิตรหนอนน้อยไงฮะเขาเป็นเพื่อนรักกันนะ
มาโตเต้ฮะโตเต้มาที่พี่คิวยังได้มาที่พี่อ้นพี่คิวอีกทีนึงไหลเข้าซ้ายมาพี่โอลูกนี้สูงเกินไปฮะ เริ่มต่อกันติดแล้วอามิตี้ระวังไว้ให้ดีฮะ
แดดมันแรงจริงๆครับวันนี้ รู้สึกไม่บันเทิงเลยนะแดด ถ้าเตะขึ้นมาครับนั่นแหละครับ
ดูแดดอย่างนี้อย่าหันตูดใส่นะฮะ
ทำไมครับ
ดูไม่ดีครับผม
ตูดดำเดี๋ยวตูดดำนะฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
เอ้าลูกนี้เตะออกไปเลยฮะนั่นแหละครับข้างสนามของอาร์บิตี้เปลี่ยนตัวครับ
ถ้าพูดปกติมันก็ดีอยู่นะแต่ถ้าพี่ผวนนี่เสียเลยฮะ
อ๋อ เอาใครออกครับ อ่ะลงมาแป๊บเดียว
อ้าวหมดแล้วฮะหมดก๊อกฮะ
โดนเปลี่ยนนะเอาบอสลงมาครับ
บอกว่าเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้เล่นครึ่งหลังนะ
เจ้าตัวนี่งงเลยครับ เป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งครับเพราะว่าบอสนี่เป็นกองหน้านะครับก็ผู้เล่นของทางด้านอาร์บิตี้นี่จิ๋วแต่แจ๋วทั้งนั้นเลยนะ
บอกสาย
เนี่ยดูฮะ
สาย speed นะพี่
โออย่างเงี้ยคือตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยครับ
สาย speed ทั้งทีมเลย
นั่นแหละฮะมีความคล่องตัวเนี่ยสูงครับ ส่วนทางด้าน แดนเจอร์ครับก็ถอดเอาทางด้านเจ้าหมูครับคนยิงประตูขึ้นนำครับออกไปพักครับแล้วส่งทางด้านพี่แม็ปลงไปเล่น พี่แม็ปนี่จริงๆเล่นเป็นกองหลังนะวันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนมาเล่นแดนกลางนะครับ ส่วนผมเองก็อยู่แดน5ครับ ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน13 ปีครับ
อ๋อนั่นเรื่องถนัดพี่ฮะ
ดีไหม น่าจะดีนะฮะ
อ้าวแล้วลูกนี้ยังไงฮะ
คืนมาที่กอล์ฟครับ
โอ้ยยังได้อยู่เกือบแล้วแล้วจะสวนมาแล้วพี่คิวฮะ ให้มาลูกนี้ย้อนหลังเกินไปฮะแต่ยังได้เตะมุมอยู่ฮะ
เหมือนกับเอาพี่ต้นมาเล่นเป็นผู้เล่นเลยนะสำหรับอาร์บิตี้ครับ
มาโอ้ลูกนี้ โอ้ยกระโดดเซฟเลย
ไม่รับปิงจะเซฟได้ยังไงครับตรง
รับปิดเลยนะน้องเบน รับอยู่มื เลยลูกนี้บอกว่าชู
โอ้น้องเบนซ์มันโกนี่รับอย่างนี้รับได้ไหมครับ
ได้
ยากไหมยากไหม
ก็ถ้าจับจังหวะดีๆก็ได้อยู่มาโปเต้แล้วเข้าซ้ายลูกนี้ยังโดนจี้ก่อไป
โอ้โห ผู้รักษาประตูคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
บอกว่าจังหวะรับอย่างนี้บอกว่ารับได้ไหมมันก็ได้ฮะแต่ว่ามันต้องการจังหวะบอลดีๆนะ
มันไม่ติดมือนี่มันยากนะลงมาบอลไม่หลุดเลยครับโอ้โห
ถ้ากะจังหวะบอลดีๆก็ไม่มีอะไรทำไม่ได้นะแล้วจะสวนเอาแต่เข้าขวาสวยแล้วลูกนี้เปิดเข้ามาก็ยังตรงตัวอยู่
โยนยาวมาเลยครับ
ระวังกันด้วยนะบอลลอยกลางอากาศนะ
มิตตี้นี่ก็มีอาวุธหนักเหมือนกันครับโอ้โหเข้าทำได้สวยงามครับแต่ยังไม่ผ่านมือคนนี้ครับ
ถือว่ายังทำงานได้ดีอยู่นะสำหรับผู้รักษาประตูฮะ
มาครับ แม่น้ำปิงฮะ
แล้วอ้าวยังไงโอ้ยไปแย่งกันยิงนะลูกนี้
ไหลมากลางโค้ง ยิงเข้าไปเองครับ
บอกว่าจะยิงนะไปต่อบัตรคิวก่อนนะ
นั่นแหละครับไปแค่
คิวนี้ของผม
เจ้ากบครับ
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะเวลายังมีไปตกลงกันใหม่ฮะ
นั่นแหละครับแอชลีโอครับจ่ายบอส
แล้วมาบอสลูกนี้ยิงจังหวะสุดท้ายไปโดนบอสออกฮะ
แดนเจอร์ครับ
เอาให้มาลูกนี้ไม่ดีพี่คิวตัดได้เหยียบแตกฮะแล้วสวนเลยฮะ
แป๊กเลยอ่ะ มาแอชลีโอ โอ้โหไปคนเดียวฮะแอชลีโอ
บอกว่าระวังไว้เลยนะตัวนี้พีจริงๆฮะ
นี่ เต้ครับทะลุมาตรงนี้ไม่ผ่าน
ให้มาก็ไม่ดีฮะ
เป็นบอสครับบอสโอ้โหไปไม่ได้พยายามขึงอ้าว
บอส แต่ยังได้อยู่ แล้ว
บอสไม่มีมุมแล้วโอ้โห
ตอกส้นก็ไม่ดีนะแต่ยังได้อยู่เก็บได้
แอชลีโอครับยิงยัด
โอ้ยไม่ตรงกรอบนะ
ถ้ามองตรงนี้เหมือนเข้าเลยนะ
เอาระวังไว้ดีๆนะแดนเจอร์นะตอนนี้อามิตี้เครื่องติดแล้วนะ
นั่นแหละครับ อาจจะช้าสักนิดนึงฮะ โดนนำไปก่อนด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ยังขึงอยู่ครับ
ระวังนะรับดีๆนะแต่อามิตี้ก็ระวังเหมือนกันนะบุกดีๆระวังโดนสวนตุ้มหายนะ
คือแดนเจอร์นี่เป็นทีมยอดนักสู้นะผมบอกเลยครับ
เขาแรงตายนะสำหรับแดนเจอร์นะ
ใช่ครับ คือเขาเป็นทีมที่ฟิตมากครับ ชอบ
พอเลย
เตะบอล
วิ่งครึ่งแรกยันครึ่งหลังเนี่ย speed เท่าเดิมเลย
ใช่ เขาเป็นทีมฟิตจอมฟิตเลยครับวันนี้ยาวลูกหยีไม่มานะครับพี่ยาวไม่มา
ไปเล่นตลกอยู่นะพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ติดเรืออยู่ที่คลองแสนแสบครับลอยคออยู่ครับเพื่อนไม่ยอมดึงขึ้นไปสักที
เดี๋ยวคนหรือหมาเนี่ย
แหมเสียดายครับวันนี้เป็นนัดสุดท้ายครับฝากความคิดถึงไปถึงพี่ยาวด้วยนะครับ โดนลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห
มันไปหันหลังให้ประตูมันเลยกะไม่ถูกนะสำหรับพี่บอสลูกนี้
อามิตี้นี่เป็นชุดๆมาเป็นชุดๆเลยครับ
มาทั้งเสื้อทั้งกางเกงถุงเท้าเลยนะตอนนี้
นั่นแหละครับเน็กไทด้วยครับถุงน่องด้วยฮะ
ถุงยางไม่เอาพี่
เมื่อกี้ลุกทันนะ
มันไม่ใช่ชุดแล้วนะเนี่ย
อันนั้นมันชุดเสริมครับ โยนมาเลยแม่น้ำปิงครับ บอลเข้ามือทางด้านก๊อฟครับ วันนี้ผู้รักษาประตูครับก๊อฟครับ ลากมาคนเดียวครับเต้ครับแม่จ่ายมาติดพี่ลุ้นครับ เปิ้ลมาตรงนี้ก็คืนแอนโทนีโคไปเลยครับแอนโทนีโอนะ
โอ้พี่โอ โอ
หมุงตั้งมาตรงนี้ครับลุดดีดมาเข้ามาตรงกลางปั๊มกันอยู่ยังได้อยู่ครับแดนเจอร์ครับลุดเลี้ยงมาคนเดียวโอ้โห แม่เกือบเป็นบงหวินครับ
อ่ะแล้ว
ขี่ทะลุแข้งครับ
อ้าว อ้าวแล้วจังหวะนี้นะโอ้ยยังติดก๊อฟนะ
นี่ ว่ามันเบาเกินไปครับ
บอกเลยทิศทางได้นะแต่น้ำหนักไม่มีลูกนี้
ใช่ครับ ลูกนี้พี่ก๊อฟก็ใช้ขาเซฟเลยครับ
แล้วพี่คิวยิงอ้าว
เปิดปุ่มครับเปิดปุ่มไม่
เปิดตัวแต่ยังได้อยู่แล้ว
ฟาวไม่ฟาว โอ้โห
อ้าว เลย
นึกว่าฟาวแล้วออกสนามนู้นนะครับเป่า
สนามนู้นนะสนามนู้นนะใจเย็นๆนะ
เบอร์ 7
แยกประสาทดีๆนะตอนนี้เริ่มสับสนแล้วนะ
หนีไป2ตุงแล้วครับโอ้โหเบอร์เป็นทางด้านพี่รุธนะฮะยิงเข้าไปครับ
เอาละตั้งกันใหม่ครับมิตี้นะเวลายังเหลือนะใจเย็นๆนะ
ครึ่งแรกนี่เหลือแค่ มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะแดดแม่งส่อง
โอ้เวลาทดเจ็บแล้วครับ
อ๋อ
ทดเจ็บแล้วครับโอ้โหเร็วจริงๆนะเวลาผ่านไปเร็วมาก
แล้วโยนมาลูกนี้พี่ปิงบอกว่าปล่อยกู แล้วก็หมดไปเลยครึ่งเวลา